คาดว่ามันสิแล่นทะลุช่องมาเนี่ยนะพี่น้อง มันหาฮอยมันยากอยู่ครับ แต่คิดว่ามันต้องแล่นนำริมๆ นี่แหละครับ หาออกมาหากินนะ แล่นมาริมๆ ริมๆ ริมๆ มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะ สักหน่อยว่า เฮามาดักถ่ามันอยู่ตรงนี้พี่น้อง เบิ่งว่ามันสิคือบ่ เพราะคิดว่านี่มันต้องไปนี่เลยนี่ นี่หากินขอบๆ มุม มันสิมักกัดพวกนี่ ยอดหญ้าอยู่ด้านข้างๆ จังซี่พี่น้อง นี่ เบิ่งลักษณะเหมือนหญ้านี่แล่นถืกแล่นโดนเหยียบไปมาตลอดนะนี่พี่น้อง ลองเบิ่ง เฮาก็มาถ่าเลย เฮามากินกันจ่อๆ พี่น้อง ข้างๆ นี่แหละ นี่ พี่น้องเอ้ย พี่น้อง นี่ แต่มันสิอยู่ให้เฮาบ่ล่ะ นั่นล่ะ ก็ทรงเก่าแล้วแหมพี่น้อง ดงป่ากก มาเหยาะหนึ่งครับ แต่ว่าฮอยนี่ โห บ่อลังการเลย บ่รู้ว่าสิอยู่ให้เฮาบ่หั่นล่ะ นี่ เก่านะพี่น้อง เอ้า ลองเสี่ยงเบิ่งคือกันครับ ก็บ่แน่คือกันนะ ของอย่างนี้ เอ้า ลองเสี่ยงเบิ่งพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่อยู่ก็คิดว่าไปบ่ไกลพี่น้อง หากินอยู่แถวๆ นี่แหละครับ แต่ก็ลองเสี่ยงเบิ่งคือกัน จักสองสามหลัง ป่ากก เดี๋ยวเฮาไปหาข้างป่ากกลองเบิ่ง เบิ่งเทื่อคนเทื่อฮอยเจอฮอยใหม่ๆ มันพี่น้อง ลองเบิ่งครับ ออกไปสะเบิ่งแถวๆ พุ้นลองเบิ่ง พอได้เห็นฮอยใหม่ๆ อยู่เด้พี่น้อง แกะรอยมา โอ้ มีรอยใหม่ๆ เห็นอยู่พี่น้อง คิดว่าบ่โดนดอกนี่ โอ้ย กล้องก็ เอ้า คือพี่น้อง เข้าตาอยู่นะ แต่ก็เห็นหม่องนี้หม่องเดียวนี่แหละวะ <laughs> บ่คิดแล้วครับ วินาทีนี้ แต่หวั่นๆ อยู่พี่น้อง หลังนี่ ปัญหามันคือเสือกมันบ่มีครับ <laughs> โลนๆ เลย เสือกก็บ่มี เอ้ย เต็มๆ นะลูกเด้อ คันมาก็ได้ มันกระดุกกระดิกได้ เอ้า บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ย ไป เราขึ้นไปหาต่อครับ เทิงๆ พู้นล่ะ เว้ย กล้องก็ได้ ฮ้อนอบอ้าวพี่น้องเอ้ย ฝนก็คือทรงสิตกนี่ล่ะ จักสิตกบ่บุล่ะ <laughs> ไป ย่างขึ้นเบิ่งอยู่ที่อุ่นครับ หญ้าคา ดงหญ้าคานี่ก็ใช่ย่อยเด้พี่น้องเอ้ย ฮอยกัดสะอีเด้ครับนี่ เอ้า คืออยู่พี่น้องเอ้ย ตามคันคูหญ้าคานี่ไปครับ มีฮอยกัดอยู่ แต่มันออกเก่าๆ นะพี่น้อง คิดว่ามันบ่น่าสิไปไสได้นะ มันมีคันคูให้มันสูงๆ อยู่จั่งซี้เนาะ หม่องอื่นมันโล่งเบิดนี่แหมพี่น้อง ก็สิว่าซั่น ลองเบิ่งครับ มีฮอยเขาลงมาสอยคือกันเว้ยพี่น้อง สงสัยสิดักนี่ครับนี่ อีกอันหนึ่งเนาะ สงสัยก็น่าสิดักโตนละล่ะพี่น้อง สิบ่เหลือไว้ให้เฮาแน่อยู่บ่ เฮาบ่ต้องซีเรียสครับ เอาไปบ่เบิดดอกพี่น้อง ฮะ ลองเบิ่งเฮาก็ได้ โอ้ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย บาดทีนี้ <laughs> คักบ่ เออเนาะ เอา อย่าตก อย่าฟ้าวตกแฮงเด้อ หาหม่องหลบกัน อันนั้นมีหม่องหลบอยู่พี่น้องเอ้ย ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผม โอ้ หนีฝนบ่ทันพี่น้องเมื่อกี้นี่ ตายเลย ตายเชียงเขียด เปียกเบิดเนื้อเบิดโตเลย อ้าย ซ่างมันพี่น้อง เอ้า มันฮ้อนดีหลายก็ตากฝนแม่งเนี่ย ได้ 20 หลังพอดีพี่น้อง เอ้า 20 หลังพอดี ก็ถือว่าสวยงาม กำลังสวยงาม สเปะสปะเนี่ย ชัวร์เนี่ย บ่ชัวร์เนี่ยล่ะ ตามสถานการณ์ครับ คนเขาเจ้าก็มาดักก่อนเนาะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดจั่งใดได้ ตามตะไม้เขาเจ้า อ่ะ บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวค่ำคืนนี้เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันว่าสิมีจักแต้มบ่ น่าสิบ่พลาดอยู่นะ จักสองแต้มนี่ ช่างน้อยว่าต้องมีแน่นอนล่ะ เพราะว่าช่างน้อยก็มั่นใจอยู่ ได้หลายหลังอยู่คือกัน มั่นใจหลายหลังคือกันพี่น้อง บ่มั่นใจ อ่ะ ลองเบิ่งมื้อนี้ แต่ว่าเฮาสิเฟ้นหาแต่หนูใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย หูเหลียวบักคิงคองหูเหลียว <laughs> น้อยๆ บ่เอาเด้ มันกำบ่เต็มไม้เต็มมือตัวน้อยๆ <laughs> มันต้องบักคิงคอง บักคิงคองพี่น้องเอ้ย ไป พี่น้องเอ้ย ค่ำคืนนี้เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันครับ คืนนี้ช่างน้อยกลับบ้านก่อนบัดทีนี้ โอ้ย เปียกเบิดละ เนื้อตัวทันได้หลับทันได้นอนอยู่ แต่ออกกะมา <laughs> พี่น้องเอ้ย อ่ะ ครับผม เดี๋ยวตอนแลงมาลุ้นกัน ครับผม เจอกันตอนแลงพี่น้อง ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง บัดทีนี้ มาลุยเบิ่งจักหน่อย โอ้ย หว่างเว็นนี่ฝนตกพี่น้องเอ้ย <laughs> ดีนะว่ามันตกบ่แฮง แฮงพักหนึ่งมันก็เซา โอเคอยู่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนี่ก่อน คือบ่ สงสัยว่ามันก็คืออยู่ดี โอ้ย ยังมิดอยู่พี่น้องเอ้ย เอาดักลัดทางพี่น้อง ว่าทันได้มาเว้ย สิได้หยังไปกินบ่น้อซะเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ มิดว่ะ บ่คือพี่น้องเอ้ย คาดว่า โอ้ย หา บ่เป็นหยังครับ โอ้ย พี่น้อง พ้อแล้วตัวแรกพี่น้องเอ้ย โดน โอ้ย คือเป็น 10 หลังอาวุธ อื้อหือ ดักแบบบ่ต้องสนใจครับอันนี้ ช่างน้อยลัดแค่ว่าตีนป่าอย่างเดียวครับ ถิ่มไว้ข้างดินตีนป่าพี่น้อง เข้าไปหามันหกๆ นี่ จักสิดักหม่องใด หกก็หก ออกมาถามมันอยู่ตีนป่าอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันก็ออกมาหาเฮาเอง แบ่งออกเป็นสองโซนนะพี่น้อง โซนละ 10 หลัง 10 หลังเมื่อกี้นี่มันฮอยคนใส่แล้วเนาะ โอ้ เขาตีแตกเบิดล่ะ มันโซนนี้บัดทีนี้ ช่างน้อยวางไว้ในคลองน้ำ คือบ่ คิดว่ามันต้องมาแล่นหากินในคลองน้ำ ในคลองน้ำ ทันได้มาพี่น้องเอ้ย ตัวเมื่อกี้อยู่ตีนป่าคือมาไวอยู่วะ โซนดงป่ากกพี่น้องเอ้ย มิดหลังเลย เสียงรบกวนแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย บ้านตรงกันข้ามนี่ บ้านตรงข้ามเขาเจ้ามีงานบวชครับ <laughs> เลยอาจสิได้ยินเสียงแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย เอ้า มาว่ากันครับ ที่สองป่ากก โอ้ มิดจันลั่นพี่น้อง เป็นไปได้บ่วะ บ่มีหยังมาแตะเลยเนี่ย น่าสิมีแต้มนะพี่น้อง ปลากกนี่ มักขนาดใดกับปลากกครับ ทางฝั่งน้อยนะ มาขุดกินหัวกก เฮ้ย หายนะนี่ โอ้โห ดำคือลืดอยู่นี่พี่น้อง นี่ นี่ เฮ็ดคูรูอยู่ อุ้ย แจ๋ว อืดปืดเลยพี่น้องเอ้ย สวยงามครับ โอ้ย แจ๋ว สิได้ตัวเดียวนี่บ่พี่น้อง ปลากกนี่ เอ้า โอ้ย ห่าเอ้ย หนูท้องขาวพี่น้องเอ้ย โอ้ย น้อง เซ็งเด้ <laughs> อุตส่าห์มาแนมมาเห็นแต่หาง ห่าเอ้ย สิบ่ได้เพิ่มจักโตนี่บ่พี่น้อง โอ้ย นี่ไง โอ้โห ตัวหนู โอ้ย ใหญ่กว่าหนูท้องขาวอยู่หน่อยนึงพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้า ตายกันสิเดียวตัวพี่น้องเอ้ย เหลือจักหลังพี่น้อง เหลือสองสามหลังครับ แม่นมาแต่ไกลเมื่อกี้ เฮ้ย มันก็แม่นนะ โอ้ย นี่ช่างน้อยเห็นเชือกแล้วพี่น้อง นี่ นี่ เชือกก็ดึงมาทางนี้ อยู่ไสกับบัดนี้ เฮ้ย เฮ้ย อิหยังดำๆ พี่น้อง แม่นบ่ แยงๆ พี่น้อง โอ้ย แม่นพี่น้อง แม่น แม่น นี่ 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 โอ้ นี่พี่ เดี๋ยวขออนุญาตจับหางกันพี่น้อง อุ้ย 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 หลุดซะเนาะเนาะ อุ้ย พี่น้อง ขอเอาก่อน โอ้ย หลุดพอดีพี่น้องเอ้ย พอจะจับหางปั๊บได้ มันสะบัดเทียเดียว หลุดเลย <laughs> เพราะมันหนีบหน่อยเดียวนี่ หนีบตรงนี้มัน โอ้ ดีนะว่าจับหางทันพี่น้องเอ้ย <laughs> ไม่งั้นละจ่อยจัดหลวดนะ อ้าว แก้วครับ เหลือสองหลังพี่น้องมาที่นี่ เอ้า ได้เสยว่าหลัง โอ้ย หนูไหม โอ้โห ว่ามันโตเมื่อกี้น้อยแล้ว มีน้อยกว่าเมื่อกี้นี่อีกพี่น้องเอ้ย โอ้ย เนาะ หลังสุดท้ายพี่น้องนี่ หลังนี่ช่างน้อยแกะฮอยมาแต่ไกลเลยนะครับ แกะมาจนตะพุ้น แกะมาเรื่อย จนคิดว่ามันอยู่ในดงนี่ครับ สิแม่นบ่ สิมาให้เฮาบ่ โอ้โหย ฟ้าวพี่น้องเอ้ย เกิดหยังขึ้นวะ อี ไร้ร่องรอยนะพี่น้อง หนูขาวหรือเปล่าวะ เดี๋ยวดักใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย ฮะ พี่น้องเอ้ย นี่ <laughs> ห้าหกแต้มพี่น้อง หกกับหนูลงขาว เอ้ย ก็ต้องยอมรับครับพี่น้อง ยังว่าล่ะ คนเขามาเอาก่อนเนาะ อย่างหนูก็บ่ค่อยชุ่มพร้อมล่ะครับ บ่คิดว่าสิได้โตด้วยซ้ำนะ ช่างน้อยเบิ่งแล้ว แต่ก็ยังได้โตให้เฮาได้เห็นอยู่พี่น้อง อย่างน้อยๆ ก็ได้ บ่ถือว่าขาดทุนเนาะ สามโตนี่ก็ถือว่าโอเคเด้พี่น้อง ตัวโตเขียวๆ อยู่เด้ เอ้า <laughs> มันจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มีมื้อหมานมื้อบ่หมาน <laughs> ก็ว่ากันไป เออ โอ้ ตั้ง 20 หลัง <laughs> เอา รอลุ้นเช้าอีกทีหนึ่งพี่น้อง รอลุ้นเช้าทีหนึ่ง บ่แน่ได้มื้ออื่นเช้า <laughs> เออ ไผสิบอกได้เนาะ ไป ตอนนี้เฮาไปหาพี่วัดนะพี่น้อง พุ้น พี่วัดก็ได้อยู่อีกข้ามฟากท่งหนึ่งกับช่างน้อย นั่นเพิ่นลงเบ็ดปลาไหลครับ อยากกินต้มปลาไหลว่าซั่น ลงเบ็ดปลาไหล ก็มาหาช่างน้อย มาลงปลาไหลนำช่างน้อย แต่ตอนหัวค่ำครับ ก็มาค่ำๆ เพราะว่าช่างน้อยดักหนูแล้วก่อนแล้ว วันที่เราสิมา เอ้า รอเบิ่งพี่น้องว่าเราสิได้บ่ <laughs> เดี๋ยวเฮาก็สิได้นี่ล่ะ เฮ็ดเมนูนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย กินข้าวกัน อยู่กระต๊อบพุ้นละ สิย่างหนูนี่ล่ะกินกัน เอา คันเราได้ปลาไหลก็สิต้มปลาไหลแล้วพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเราว่าเรามั่นใจแท้เด้อล่ะพี่วัด <laughs> เราบ่เคยพลาดนะพี่น้อง เอ้า ไปครับ ไปหาพี่วัดกัน โอ้โห พี่น้องเอ้ย งานพี่วัด ปลาไหลล้วนๆ พี่น้องเอ้ย โอ้โห อื้อหือ บ่แม่นน้อยๆ โต <laughs> เป็น 10 พุ้นมั้งเนี่ย ฮะ โอ้ วัดโธ่ หมานคักหมานแน่คนนี้หยังวะ
นับเสียงมันจะปลาไหลน้อย
<laughs> แต่ว่ามีแต่ปลาไหลน้อยพี่น้อง ปลาไหลใหญ่บ่ออกบ่วะ
บ่ทันปลาไหลน้อยครับ
บ่แน่เด้ รอบเช้า จ๊อบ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 ก็ได้เด้ เดี๋ยวสิย่างหนูแล้วพี่น้อง ถอนขนก่อน คือบ่ว่าสิต้มปลาไหลพร้อมว่าซั่น โอเคอยู่ได้ค่ำคืนนี่ โอ้ คักคักคักครับ โอ้ เฮ้ย ก็ได้ใหญ่ๆ มาอยู่เด้ ตัวหนึ่งอยู่เด้ 3-4 ขีด โอ้ นอกนั้นมีแต่บัก <laughs> ขี้เดียดด้าม <laughs> พี่น้องเอ้ย เอา ก็ถือว่าผ่านนะ ผ่าน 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 สุดยอดอยู่ งามๆ โอ้ มาแน่นอนของเราอยู่ <laughs> แจ๋วครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวกิน เดี๋ยวช่างน้อยก็ลกขนหนูแล้วพุ้น เดี๋ยวสิย่างหนูกินกับต้มปลาไหลพี่น้อง ต้มปลาไหลตำแตงกัน เอา ค่ำคืน คืนนี้มาสองคนนี่แหละ <laughs> พี่วัดนี่แหละ <laughs> พี่วัดไปอุบลแล้วครับ อยู่อุบลพุ้น แม่นคลิปหน้าพุ้นละ เบิ่งทรงคือ <laughs> ป๊าด พี่น้องเอ้ย ได้การขนาด ไม่เว้าเล่นพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ตำแตงยั่วๆ กินคู่กับนี่ ต้มเป็ดปลาไหล เสริมด้วยย่างหนูหอมๆ พี่น้องเอ้ย มา แจ๋ว ช่วยกันสองคนพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปลาไหลพี่น้องเอ้ย ยั่วๆ หรือบ่แบบ มันก็เบิดส่ำนั้นแหล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย แซ่บครับ หาไสบ่ได้อีกแล้วครับ ภัตตาคารหรูก็บ่มีให้แบบนี้ โอ้ย ก็หาเองหาเองกินเองแบบนี้นะ โอ้ย แจ๋วพี่น้องเอ้ย ผมพี่น้อง สวัสดีช่วงเช้าๆ ครับ เราเบิ่งอีกทีพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนกดไปแค่ห้าหกตัว เฮ้ย บ่ปานใดล่ะพี่น้องเอ้ย นะ เช้านี้สิบ่มีแต้มแน่บ่ หลังนี่น่าลุ้นขนาดนี้พี่น้อง โอ้ย หาง หาง อ้าว ได้อยู่ นี่ไง ยิงแขวคีกซีกพี่น้องเอ้ย สวยงาม หลังสองพี่น้อง โอ้ บ่แล่นผ่านเลยวะพี่น้อง <laughs> หลังที่รีวิว <laughs> บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย มันอาจสิบ่มาก็ได้ โอ้ย 6 โมงกว่าแล้วพี่น้องเอ้ย ยังมืดอยู่ อิหยังวะ เอ้า แม่นตัวนี้พี่น้อง เสร็จโจร ว่าอยู่ เมื่อคืนบ่เอา นี่ไงพี่น้อง เมื่อคืนบ่เอา เช้ามาบ่เหลือ <laughs> แจ๋วพี่น้องเอ้ย เริ่มเช้าแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้เปิดไฟแล้วบาดทีนี้ เฮ้ย 6 โมงยังมืดอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ธรรมดาเนี่ย หลังนี่ คือบ่ โอ้โห มิดอิ่มติ่มพี่น้องเอ้ย บ่ออกมาบ่วะ หลังในป่าหญ้าคาพี่น้องเอ้ย เขาสิเอาไปเบิดปานนั้นบ่ โอ้โห ใส่สิมันเบิดอีหลีพี่น้องเอ้ย นะ แถวเก่าเขาเจ้า <laughs> ช่างน้อยเวียนมาดักทางพี้พี่น้องเอ้ย นี่แหละหลังที่ได้เมื่อคืนพี่น้อง <laughs> ช่างน้อยวางไว้ตีนป่านี่ นี่แหละเพิ่นก็อยู่ในนี่ล่ะ <laughs> เบิ่งทรง แล้วเฮายากที่เข้าไปถึงตัวมันพี่น้อง ก็เลยวางล่อไว้นี่ โอ้ ได้เสยเมื่อคืนนี่ <laughs> เพิ่นสิออกห้องใดนะ ใส่นี่เพิ่นสิออกมาจากมุมนี่พี่น้องเอ้ย นี่ละในป่านี่แหละ อ่ะ โอเคครับ บ่เป็นหยัง เช้ามาก็ได้ มิดอิ่มติ่ม หลังนี่เป็นตามาขนาดพี่น้องเอ้ย แต่เมื่อคืนนี่บ่มาแหม ใหม่ๆ นี่เมื่อวาน เอ้า เช้ามา มาอยู่พี่น้อง ไผว่าบ่มา นี่ไง เฮ้ย เดี๋ยวๆ พี่น้อง พี่น้องเห็นอันหยังบางอย่างบ่ เห็นบ่ อยู่ข้างๆ มันจังยังนี่ จับไปดองยาจักบาทมึงเด้เนาะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้น ยาวขนาดนี้ เนี่ยพี่น้องเอ้ย บ่แม่นแต่งูเงี้ยวอย่างเดียวเด้อ เข้าป่าเข้าดงก็ได้ ไปทางไผทางมันครับ โอ้โห ขาวเป็ดแว่นมาแต่ไกลเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหนูน้องขาวติดพี่น้องเอ้ย จักมันติดจังได๋ของมัน ช่างน้อยก็บ่เข้าใจ กล้วยหน้ากล้วยหลังอยู่ เนี่ย ตัวเฮ็ดให้กับดักฟ้าวดีๆ นะครับ ตัวนี้ เอ้ย เอ้า ตายแล้วก็เดี่ยวตัวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังได๋ <laughs> ขึ้นได้หนูน้องขาวนะหลังนี่ โอ้โห เช้ามากับปีนท้องคือกันพี่ โอ้ย เนาะ ตัวหนูเนาะ <laughs> โอ้โห สุดจัดพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ย ปวดตับนำเด้ เอาไว้กินเดือนพฤษภาพี่น้องเอ้ย พฤษภามิถุนา ตัวดีเลย สิได้จักแต้มเนาะ เช้ามาพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้า ขาวเป้งเว้ง โอ้ย มาตัวนวลขาวดีแท้ตัวนี้ หั่น ก็ส่ำนี่พอว่าเนาะพี่น้องเนาะ กำลังงามครับ คันรุ่นนี่ เนี่ย กระดูกกรอบๆ เลยเนี่ย รุ่นนี้กำลังกินนี่ครับนี่ มันจวดเลยเนี่ย โอ้ย มันได้รุ่นนี้ยังพอว่าเว้ย <laughs> ตัวเมื่อกี้นี่ ว้าย <laughs> เหลือบ่กี่หลังพี่น้อง โอ้ย หลังนี้สัตว์ตัวบักใหญ่เด้พี่น้องที่มันหลุด <laughs> หลุดคามือ ดีแต่จับหางไว้ได้เด้ เฮ้ย หาย โอ้ย พี่น้อง เซามาได้อีกเสย ฮี ป้า หมานขนาดว่าหลังนี้วะ แหม คอกเดียวกันกับตัวเมื่อกี้ซะมั้ง อื้อหือ นี่กำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย เอ้า ก็ถือว่าสวยงามพี่น้องเอ้ย รู้สึกอาวุธจะหายไปหลังหนึ่งแล้วพี่น้อง ขึ้นก็ว่ามันว่าเลาะขบอยู่นะ ไป หลังสุดท้ายพี่น้อง ลั่นฟ้าวเด้ ต้องกลับไปหาเบิ่งกัน เฮ้ย นี่ปุ้ยสิเห็นแต่หนูน่องขาวนะพี่น้อง แม่นบ่ โอ้ย ดำๆ มันบ่แม่นหนูน่องขาวแล้วพี่น้อง นั่น หนูน่องขาวมันต้องขาว นี่มันดำ โอ้ย นี่ติดอยู่ขาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตเอานะครับ เอา ติดมือพี่น้องเอ้ย <laughs> หน่อยเดียว งับอยู่ ติดมือก็ได้ เอ้า เมื่อคืนเพิ่นลั่นฟ้าวเมื่อคืนนี่ บ่รู้ว่าแม่นเพิ่นหรือหนูน่องขาวนะ <laughs> ถ้าแม่นเพิ่นก็แสดงว่าตายบ่หลาบครับ <laughs> เอ้า พี่น้อง เดี๋ยวไปนำหาหลังนั่น คันหาบ่พ้อก็บ่เป็นหยังพี่น้อง แต่คิดว่าบ่น่าสิหายนะ ไป เดี๋ยวไปนำเบิ่งจักคราวกันครับ แม่นอีหลีพี่น้องเอ้ย เนี่ย คลิปที่แล้วก็หายไปสองหลังนะครับ หาบ่พ้อเลย ช่างน้อยฟ้าวพร้อมแหละ ดงหนูใหญ่ส่ำหนาดงนั่น <laughs> แต่อันนั้นบ่ได้เฮ็ดแผ้วไว้ครับ แต่นี่เห็นเฮ็ดไว้อยู่ไง ย่างข้ามไปเอาหลังพุ้นเลย <laughs> เอ้า พี่น้อง ยังครับ เดี๋ยวอัปเดตสกอร์กันครับ คือบ่ คือบ่ เช้านี่ โอ้ ได้แต้มมาเนี่ย โอ้ เราได้หลายแต้มเลยพี่น้องเอ้ย สอง สี่ หก เจ็ด แปดแต้ม โอ้ ใครอยู่ <laughs> แน่นอนนี่เด้อพี่น้องเอ้ย มันธรรมดาเลย เราก็ได้ เอ้า สวยงามครับพี่น้อง เบิ่งของช่างน้อยบาดทีนี่ ของช่างน้อยเช้านี้เด้บาดทีนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแต้มพี่น้องเอ้ย อ้าว โอ้ เขาวินอยู่ อาวุธแค่ 20 หลังหนึ่งเนาะ <laughs> เฮ้ย เวลาหน่อยซื่อๆ เมื่อวานเนี่ย อีกอย่าง อุ้ย สิไปลงหม่องใดล่ะ <laughs> ตอนแรกเห็นแผ้วเขาแล้ว พออยากจะถอนกำลังพุ้นละพี่น้องเอ้ย เขาบ่คิดว่ามากินข้าวปลาเฮ้อ <laughs> ไปหมายใหม่แล้ว เอ้า ก็ถือว่ายังได้พี่น้อง ยังถือว่ายังได้ แจ๋วอยู่ อ่ะ ก็ถือว่าสวยงามอยู่พี่น้องเอ้ย บ่แห้ว <laughs> เข้าวินอยู่ เข้าวินอยู่ อาวุธหน่อยเนาะ เอา นี่ซ้ำนี่แหละครับ พอดีหมู่เขาสั่งไว้พอดี ได้พอดีเลยนี่ <laughs> โลหนึ่ง <laughs> ที่เหลือก็สิเก็บไว้กินเจ้าของล่ะพี่น้อง ไป ต่างคนก็ดีต่างไปแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้นี่ โอ้ สองคน ผู้หนึ่งสายน้ำ ผู้หนึ่งสายบก เฮ้ย แจ๋วอยู่เด้พี่น้องเอ้ย <laughs> ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง เมื่อคืนก็ต้มปลาไหลก็แซ่บเลยเด้อ บ่ได้ถ่ายหยังซ้ำ เมา <laughs> หัวแทบทิ่มเมื่อคืนนี่ เอ้า ครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาก็จั่งพ้อกันใหม่พี่น้อง เฮาสิไปลงทางใดก็ได้ โอ้ มื้อนี้ขาดพี่วันวะ ทักมาอยู่เมื่อคืนนี่ เอฟซีเฮา ปู้น ติดงานอยู่อุบลครับ บ่ได้มานำ มันมาสองคนกับพี่วัด พี่วัดมาค่ำซะละ ตอนดักก็บ่ได้เห็นกันซ้ำด้วยล่ะ <laughs> เอ้า โอเคครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง ครับผม สวัสดีครับ แจ๋ว